กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้มีความสุข โชคดีในทุกๆวัน
การจับมือเนี่ยนะคะเป็นอะไรที่เราทำกันจนชิน เป็นท่าทางทักทายที่สากลมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยไหมครับว่า เบื้องหลังท่าทางที่ดูแสนจะธรรมดานี้เนี่ย แท้จริงแล้วมันมีความลับที่น่าทึ่ง แล้วก็เก่าแก่มากๆซ่อนอยู่ ซึ่งรากของมันเนี่ยนะครับ ลึกลงไปถึงสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของมนุษย์เราเลยทีเดียว แล้วเคยหยุดคิดกันเล่นๆไหมครับว่า เอ๊ะทำไมต้องยื่นมือไปจับกันด้วยล่ะ เวลาเจอหน้ากันทักทายกัน หรือจะทำข้อตกลงอะไรก็แล้วแต่ เรื่องราวเบื้องหลังเนี่ยนะครับ บอกเลยว่ามันเข้มข้นแล้วก็น่าทึ่งกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย เพราะมันเชื่อมโยงกลับไปถึงยุคสมัยที่การเจอคนแปลกหน้าเนี่ยอาจจะหมายถึงความเป็นความตายได้เลยนะ เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันใน หก ประเด็นหลักๆ เลยนะครับ ตั้งแต่ความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง การเป็นสัญลักษณ์ในยุคโบราณ แล้วทำไมจากแค่จับเฉยๆ ต้องมีการเขย่าด้วย ไปจนถึงการกลายมาเป็นสัญลักษณ์ของความเท่าเทียม จิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลัง และมรดกที่ธรรมเนียมนี้ทิ้งไว้ให้พวกเราในปัจจุบันครับ มาเริ่มกันที่จุดแรกกันเลยนะครับ จุดกำเนิดของการจับมือเนี่ย มันหยั่งรากลึกลงไปในสัญชาตญาณพื้นฐานที่สุดของมนุษย์เราเลยครับ นั่นก็คือการเอาตัวรอด ลองนึกภาพตามนะครับ ในสมัยโบราณที่โลกเรายังเต็มไปด้วยอันตราย การเจอคนแปลกหน้ามันไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะครับ ความรู้สึกแรกที่เกิดขึ้นคือความหวาดระแวง เอ๊ะ คนที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ย มาดีหรือมาร้าย การจับมือเลยถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อตอบคำถามสำคัญข้อนี้ล่ะครับ ว่าเราคือมิตร หรือศัตรู และจากความไม่ไว้วางใจกันนี่เองครับ ที่ทำให้เกิดทฤษฎีที่คนยอมรับกันมากที่สุด นั่นก็คือการใช้การจับมือในฐานะสัญลักษณ์แห่งสันติภาพในยุคโบราณ หลักการมันง่ายมากๆเลยครับ คือคนส่วนใหญ่ในโลกนี้ถนัดขวาใช่ไหมครับ และมือขวาก็คือมือที่ใช้ถืออาวุธ ไม่ว่าจะเป็นดาบ เป็นมีด ดังนั้นการที่เรายื่นมือขวาที่ว่างเปล่าออกไปให้อีกฝ่ายเห็นเนี่ย มันเหมือนเป็นการประกาศแบบไม่ต้องใช้คำพูดเลยว่า เฮ้ ดูสิ ฉันไม่มีอาวุธนะ ฉันมาอย่างสันติ โอ้โห มันเป็นการแสดงเจตนาดีที่ส่งพลังมากๆ ในยุคนั้นเลยนะครับ แล้วนี่ไม่ใช่แค่การคาดเดานะครับ เรามีหลักฐานทางประวัติศาสตร์สนับสนุนทฤษฎีนี้แบบชัดเจนเลย ไล่ไปตั้งแต่เกือบ สามพัน ปีก่อนเลยนะครับ มีภาพสลักของกษัตริย์อัสซีเรีย จับมือเพื่อสร้างพันธมิตรกับผู้ปกครองบาบิโลน ขยับมาที่ยุคกรีกโบราณ การจับมือที่เรียกว่าเด็กซิโอซิสก็ปรากฏอยู่บนงานศิลปะและป้ายหลุมศพเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเชื่อมโยง หรือแม้กระทั่งบนเหรียญของจักรวรรดิโรมัน ก็ยังมีการสลักรูปการจับมือเพื่อแสดงถึงมิตรภาพและความภักดีเลยครับ เอาละครับ แต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นนะ มันมีอีกชั้นหนึ่งที่น่าสนใจมาก ถ้าแค่จับมือเพื่อโชว์ว่าไม่มีอาวุธ แล้วทำไมต้องมีการเขย่าเกิดขึ้นด้วยล่ะครับ แค่จับเฉยๆก็น่าจะพอแล้วหรือเปล่า คำตอบก็คือ นี่มันเป็นเหมือนกลอุบายเพื่อความปลอดภัยที่แยบยลมากๆ ในยุคอัศวินเลยครับ การเขย่ามือเนี่ยถูกเพิ่มเข้ามาเพื่อตรวจสอบให้แน่ใจไปอีกขั้น ว่าอีกฝ่ายไม่ได้แอบซ่อนอาวุธอย่างมีดสั้น ไว้ในแขนเสื้อนั่นเอง ขั้นตอนมันง่ายมากครับ คือ หนึ่ง. ประสานมือกัน สอง. เขย่าแรงๆเลย ถ้ามีมีดสั้น หรืออาวุธอะไรซ่อนอยู่ในแขนเสื้อนะครับ มันก็จะหลุดร่วงลงมาทันที เป็นการตรวจสอบความปลอดภัยด่านสุดท้าย ก่อนที่จะเริ่มไว้วางใจกันได้อย่างแท้จริงนั่นเอง ทีนี้พอโลกเริ่มปลอดภัยมากขึ้น ความหมายของการจับมือมันก็วิวัฒนาการไปอีกขั้นครับ จากเรื่องความปลอดภัยทางกายภาพล้วนๆ ไปสู่การเป็นสัญลักษณ์ทางสังคมที่ทรงพลังมากขึ้น ในช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด นี้เองครับ มีกลุ่มศาสนาที่เรียกว่าเควเกอร์ ซึ่งพวกเขามีความเชื่อในเรื่องความเท่าเทียมกันของมนุษย์ทุกคน และพวกเขานี่แหละครับ ที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนความหมายของการจับมือไปตลอดกาล จุดนี้น่าสนใจมากๆครับ ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ ในขณะที่การทักทายแบบดั้งเดิม อย่างการโค้งคำนับ การถอนสายบัว หรือการถอดหมวกเนี่ย มันคือการเน้นย้ำถึงลำดับชั้นทางสังคม ใครสูงกว่า ใครต่ำกว่า แต่กลุ่มเควกเกอร์มองว่าการจับมือนี่แหละครับ คือท่าทางที่แสดงออกถึงความเสมอภาพโดยตรง ทุกคนยื่นมือออกมาในระดับเดียวกัน เพื่อแสดงความเคารพซึ่งกันและกัน โดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงสถานะทางสังคมเลย เอาละครับ ตัดภาพมาที่ยุคปัจจุบันกันบ้าง แม้ว่าตอนนี้เราจะไม่ต้องมาคอยกังวลเรื่องมีดสั้นในแขนเสื้อของใครอีกต่อไปแล้ว แต่การจับมือก็ยังคงเป็นเครื่องมือสื่อสารที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยนะครับ การจับมือมันเปรียบเสมือนประโยคแรกของการสนทนาที่ไม่ได้เอ่ยออกมาเป็นคำพูดเลยครับ มันสามารถสร้างความประทับใจแรกพบได้ในเสี้ยววินาที แล้วก็สื่อสารได้ทุกอย่างเลย ตั้งแต่ความมั่นใจ ความจริงใจ ไปจนถึงเจตนาที่อาจจะซ่อนอยู่ลึกๆก็ได้ ลองนึกภาพตามนะครับ การจับมือที่หนักแน่น มั่นคง จะสื่อถึงความน่าเชื่อถือและความมั่นใจ แต่ในทางกลับกัน การจับมือที่อ่อนปวกเปียกที่เราชอบเรียกกันเล่นๆว่า จับมือปลาตายเนี่ย อาจจะถูกตีความว่าคนคนนี้ขาดความมั่นใจ หรืออาจจะไม่ค่อยใส่ใจเราเท่าไหร่ ขณะที่การใช้สองมือโอบอุ้มเนี่ย จะเป็นการแสดงความอบอุ่น ความจริงใจเป็นพิเศษ แต่ก็ต้องระวังนะครับ ถ้าบีบแรงเกินไป อาจจะกลายเป็นการสื่อถึงความก้าวร้าว หรือความพยายามที่จะควบคุมแทนได้เหมือนกัน มาถึงบทสรุปกันแล้วนะครับ เราได้เห็นการเดินทางอันน่าทึ่งของท่าทางง่าย ๆ นี้ ผ่านประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติมานับพันปีเลย นี่คือวิวัฒนาการของการจับมือโดยสรุปนะครับ จากที่เป็นสัญญาณเพื่อความอยู่รอด สู่การตรวจสอบอาวุธที่ซ่อนไว้ การเป็นเหมือนตราประทับของพันธมิตร กลายมาเป็นสัญลักษณ์แห่งความเท่าเทียม และท้ายที่สุดก็กลายเป็นเครื่องมือสร้างความประทับใจแรกพบในยุคปัจจุบันของเรา และนี่อาจจะเป็นบทสรุปที่สวยงามที่สุดครับ การจับมือได้วิวัฒนาการจากการประกาศว่า ฉันไม่มีอาวุธ มาสู่การเชื้อเชิญที่บอกว่า ฉันพร้อมที่จะเชื่อมสัมพันธ์ ดังนั้น ครั้งต่อไปที่เราจะต้องจับมือทักทายใครสักคน ลองนึกถึงเรื่องราวเหล่านี้ดูนะครับ ว่านี่ไม่ใช่แค่ท่าทางตามมารยาทเฉยๆ แต่มันคือการสืบสานมรดกอันเก่าแก่ และเป็นการส่งข้อความที่ทรงพลังออกไปโดยไม่ต้องเอ่ยคำพูดใด ๆ เลย และคำถามสำคัญก็คือ ข้อความที่เรากำลังจะส่งออกไปนั้น คืออะไรกันแน่ครับ